สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มวันช็อตพร้อมแนวทางมาจัดให้เน้นๆสามคู่สามลีกค่ำคืนนี้นะ แต่อย่าลืมว่าใครที่มีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลย และใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้ก็เป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะผมเป็นคู่ทางวาเลรินก้าเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางโมนั่นเองนะครับวาเลรินก้านะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดด้วยการเก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองถือว่าฟอร์มโดยรวมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มในบ้านเดียวเก็บชัยชนะได้สองแพ้ไปสามดูก่ำมากๆนะผมกลับกันกับทางโมแล้วที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดด้วยการไม่แพ้ใครเลยชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งนะผมแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มไปเยือนอย่างเดียวชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่ง สองนัดหลังสุดไปเยือนไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับมาดูสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมนัดล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทางโมที่ทำได้ดีกว่าบุกไปเยือนชนะมาได้สองต่อหนึ่งแต่ถ้ามองในเรื่อง head to head ที่เคยเจอกันมานะผมสามนัดหลังสุดเป็นทางโมไม่เคยแพ้ให้กับทางวาเลนก้าเลยถ้าพูดโดยรวมแล้วนะครับผมโมดูมี head to head ที่ดีกว่าฟอร์มที่ดีกว่าก็เลยมองว่าวันนี้โมน่าจะจบได้มากกว่านั่นเองนัดนี้ขอมองไปที่ทางโมไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นคู่ทางฮามซัตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางวานาโมนั่นเองนะครับฮามซัตนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเก็บชัยชนะได้หนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามฟอร์มโดยรวมถือว่าดูย่ำแย่มากนะครับผมแต่ฟอร์มในบ้านอย่างเดียวห้านัดหลังสุดทุกรายการดันไม่ชนะใครเลยนะผมเสมอไปสองและแพ้ไปสามฟอร์มอยู่ในโซนแย่มากๆนะครับผมสำหรับฮามซัตกับกันกับทางวานาโมที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไปสองแพ้ไปสามนี่ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนกันกับกันกับฟอร์มไปเยือนชนะสามแพ้ไปสองไปมาว่าฟอร์มไปเยือนแอบมีภาษีที่ดีกว่านิดๆนะครับสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมสองนัดหลังสุดนะเป็นการเล่นในบ้านของทางฮามซัตนะผมเป็นฮามซัตชนะได้ในฤดูกาลที่แล้วและนัดล่าสุดที่เจอกันมานะผมก็จบที่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้ววันนี้นะครับผมเป็นทางวานาโมที่ต้องบุกไปเยือนฮามซัตที่ฟอร์มย่ำแย่อย่างมากนะผมผมก็เลยมองว่าวันนี้อาจจะมีการจบผลเสมออีกหนึ่งนัดนัดนี้ให้มองไปที่ทีมอย่างทางวานาโมได้เลยนะครับและเราไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะผมเป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะเป็นคู่ทางสลิโก้โรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางคอกซิตี้นั่นเองนะครับสลิโก้นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะสองแพ้ไปสามนะครับผมนัดล่าสุดเป็นบอลกระชับมิตรนะผมชนะเซลติกสองไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะผมแต่ถ้ามองฟอร์มโดยรวมเกมในบ้านเนี่ยห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับแล้วมาดูของทางคอกบ้างนะผมคอกห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะได้หนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองและฟอร์มไปเยือนชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะผมคอกเป็นทีมทีมหนึ่งที่เจอกับทีมใหญ่ๆเล่นได้ดีนะผมแต่ต้องยอมรับว่าสลิโก้โรเวอร์ปีนี้นะผมก็ฟอร์มไม่ค่อยโดดเด่นเท่าเลยแอบดูไปทางแย่ด้วยครับและยิ่ง head to head ที่คู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะผมเล่นในบ้านคอกเป็นทางสลิโก้นะผมแพ้มานะผมหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ววันนี้นะผมสลิโก้โรเวอร์อย่างน้อยคือต้องการผลชนะนะผมเสมอไม่ได้เสมอได้เจ็บเต็มตัวนะผมแต่ถ้าชนะ หนึ่งศูนย์ มาเมื่อไหร่สลิโก้โรเวอร์ยิ้มหวานเลยแต่ผมก็ยังมองว่าฟอร์มในบ้านของสลิโก้โรเวอร์แอบดูดีกว่านิดๆนะผมนัดนี้ให้มองไปทางที่สลิโก้โรเวอร์ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยแล้วสองทุ่มตรงนะผมเรามีไลฟ์สดเข้าพูดคุยกันฝากติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ